สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel และสำหรับในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง โอวาทธรรมเกี่ยวกับเรื่องมนุษยธรรม ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมยาน วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี เรื่องราวของมนุษยธรรมจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญมารับชม รับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Viangping Channel กันด้วยนะคะ โอวาทธรรมเกี่ยวกับเรื่องมนุษยธรรม ซึ่งได้ตีพิมพ์ไว้ในหนังสือธรรมปฏิบัติ 22 ซึ่งเรื่องราวเป็นดังนี้ บรรดาญาติโยมทั้งหลาย ต่อไปนี้ก็ขอได้โปรดฟังคำแนะนำในการเจริญกรรมฐาน การปฏิบัติพระกรรมฐานในเบื้องต้นก็เหมือนกันทุกกอง กรรมฐานกองใหญ่ๆ มี 40 กอง ใน 40 กองที่พระพุทธเจ้าตรัสก็แบ่งเพื่อตรงกับอุปนิสัยของผู้ปฏิบัติ เป็น 6 กองที่เรียกว่าจริต จริตของคนมี 6 อย่าง พระพุทธเจ้าก็ทรงแบ่งกรรมฐานว่าจริตประเภทนี้ใช้กรรมฐานประเภทนี้ จริตประเภทนี้ใช้กรรมฐานอย่างนั้น แบ่งไว้เพื่อจริตจริงๆ 30 กอง แล้วก็จัดไว้เพื่อเป็นกลางๆ คนจริตแบบไหนก็ทำได้ มี 10 กอง รวมเป็น 40 แต่ว่าเรื่องกรรมฐาน 40 จะไม่พูดในเวลานี้ การเจริญกรรมฐานจริงๆ พระพุทธเจ้าต้องการสงเคราะห์บรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าอย่างน้อยขอทุกคนพ้นจากความทุกข์ใหญ่ คืออบายภูมิ ได้แก่การเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างนี้ถือว่าเป็นทุกข์ เพราะว่าในแดนสี่ ถ้าคนลงไปแดนนี้แล้วมันมีแต่ความทุกข์ ไม่มีความสุข อย่างนรกไฟก็ไหม้ตลอดเวลา มีสรรพวุธสับฟันตลอดเวลา แดนเปรตก็เช่นเดียวกัน แดนอสุรกายเต็มไปด้วยความหิว ไม่ถูกลงโทษด้วยสรรพาวุธ ไม่มีไฟ ก็มีแต่ความหิว สำหรับมาเดนสัตว์เดรัจฉานดีหน่อย แต่ว่าก็ไม่ดีมาก มีความปรารถนาไม่สมหวัง ต้องการกินอย่างนี้ คนเลี้ยงเขาให้กินอย่างโน้น ต้องการกินอย่างโน้น คนเลี้ยงให้กินอย่างนี้ จิตใจก็ไม่เป็นสุข และบางเหล่าอดอยาก รวมความว่าอบายภูมิทั้งสี่ คือ 1 สัตว์นรก 2 เปรต 3 อสุรกาย 4 สัตว์เดรัจฉาน เป็นแดนของความทุกข์หนัก พระพุทธเจ้ามีความสงเคราะห์พุทธบริษัท จึงมีการสอนธรรมะไว้ ธรรมะเบื้องต้นคือมนุษยธรรม คำว่ามนุษยธรรม คือธรรมทำให้เกิดเป็นมนุษย์ คือว่าถ้าเราต้องการเกิดเป็นมนุษย์ ให้ปฏิบัติในกรรมบถ10 ถ้าบุคคลผู้ใดสามารถปฏิบัติในกรรมบถ10ได้ ผู้นั้นเกิดเป็นมนุษย์ได้ สำหรับพวกเราตามศัพท์ที่เขียนหนังสือเขาเรียกกันว่ามนุษย์ ถ้าจริงๆแล้วไม่ใช่มนุษย์ มันเป็นคน คนนี่เขาแปลว่ายุ่ง มีทั้งความดีและความชั่ว กรรมที่สนองเรามีทั้งสองอย่าง มีทั้งกรรมที่เป็นกุศลและเป็นอกุศล สำหรับมนุษย์เขาแปลว่าใจสูง คำว่าใจสูง หมายความว่าไม่มีใจต่ำ ไม่มีใจเลว อารมณ์เลวไม่มี ก็ได้แก่ผู้ที่ปฏิบัติในกรรมบถ10 คือ 1. ไม่คิดจะฆ่าสัตว์ 2. ไม่คิดจะลักทรัพย์ 3. ไม่คิดจะละเมิดความรักของบุคคลอื่น นี่ทางกาย ทางวาจาก็ 4 ไม่พูดปด 5. ไม่พูดคำหยาบ 6. ไม่พูดส่อเสียดให้เขาแตกร้าวกัน 7. ไม่พูดวาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล ทางจิตใจ 8. ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม 9. ไม่จองล้างจองผลาญใคร 10. มีความเห็นตรงตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ดาวราหู อย่างนี้ท่านเรียกว่า มนุษยธรรม ทีนี้ถ้าแดนใด ถ้าปฏิบัติในกรรมบถ10ได้ครบถ้วน แดนนั้นเขาเรียกกันว่า แดนมนุษย์ ถ้าแดนใดปฏิบัติกรรมบถ10ไม่ครบถ้วน ก็ถือว่าแดนคน ทีนี้ถ้าถามว่าแดนมนุษย์จริงๆ อยู่ที่ไหน บอกให้ก็ได้ แต่ใครจะไปได้ ที่เขาเรียกกันว่า ดาวราหู ที่ฝรั่งเรียกว่า ดาวหลุมดำนั่นแหละ ไอ้ดวงดาวดวงนี้ข้างหลังดวงดาวขึ้นไป มันเป็นพิภพ ก็เป็นดินแดนอย่างของเรา มีบ้าน มีเรือนโรง มีภูเขา มีแม่น้ำ มีมหาสมุทร มีทุกอย่างอย่างของเราหมด แต่ว่าดินแดนแห่งนั้น อันดับแรกเขามีพรหมวิหาร4 เป็นพื้นฐานและมีกรรมบถ10 เป็นข้อวัดปฏิบัติ แดนนั้นทั้งหมดไม่มีคนจน คำว่ายากจนเข็ญใจไม่มี คนสวยทั้งหมด เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุข นี่พูดถึงมนุษย์ก็เลยพูดให้ฟังว่าความจริงมันมีอีกเยอะ ถ้าเป็นดินแดนที่ไม่ละเมิดกรรมบถ10ก็สบายใจแล้ว การทะเลาะกันไม่มี การฆ่ากัน แย่งกันไม่มี รบราฆ่าฟันก็ไม่มี ของหายไม่มี การแย่งความรักกันก็ไม่มี ทุกคนพูดตามความเป็นจริง พูดไพเราะ พูดเพื่อความสามัคคี เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ถ้าถามว่าพิภพนี้อยู่ไหน ก็ขอตอบว่าอยู่ในจักรวาลของมนุษย์ไม่ใช่สวรรค์ เอาแค่นี้ก่อนนะ เกิดเป็นเทวดานางฟ้า ต่อไปพระพุทธเจ้าก็แนะนำว่า อย่างน้อยที่สุดก็ให้มีคุณธรรม สามารถเกิดเป็นมนุษย์ได้ คือถ้าเป็นมนุษย์ก็ไม่มีความวุ่นวาย มีแต่ความสุข มีความเคารพซึ่งกันและกัน ในกรรมบถ 10 มีพรหมวิหาร 4 ถ้าเกิดในแดนมนุษย์ ความจริงมันก็ดี แต่ว่าก็ดีไม่จริง ยังมีความแก่ ยังมีความป่วย ยังมีการพลัดพรากจากของรักของชอบ ยังมีความตาย แต่ก็ดีกว่าอบายภูมิ ทีนี้ดินแดนที่ดีกว่ามนุษย์ก็คือสวรรค์ สวรรค์ดีกว่าดินแดนที่เป็นมนุษย์มาก เพราะว่าสวรรค์ไม่มีธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟไม่มี กายของชาวสวรรค์เป็นกายทิพย์ เราเรียกว่านามธรรม ที่เรียกว่านามธรรม ความจริงก็เป็นรูป เป็นรูปของนาม คือในโลกสวรรค์ไม่ต้องกินอาหาร อาหารที่เคี้ยวกินไม่มี ไม่ต้องกิน อิ่มตลอดเวลา แดนสวรรค์ไม่หนาวเกินไป ไม่ร้อนเกินไป แดนสวรรค์ไม่มีความเหน็ดเหนื่อย แดนสวรรค์ไม่แก่ แดนสวรรค์ไม่ป่วย แดนสวรรค์ไม่ตาย แต่เคลื่อนไปได้ คำว่าตายไม่มี หมายความว่าถ้าจะไปไหนก็ไปเลย ถ้าหมดบุญวาสนาบารมี จะมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เคลื่อนไปเป็นมนุษย์ เขาเรียกอย่างนั้น เขาไม่เรียกว่าตาย ไม่ทิ้งกาก็คือร่างกายไว้ แดนสวรรค์ที่เรียกว่าดี คนทุกคนอยากไปสวรรค์ พระพุทธเจ้าแนะนำให้ปฏิบัติธรรมสองอย่าง คือหิริและโอตัปปะ หิริ ความละอายต่อความชั่ว โอตัปปะ เกรงกลัวผลของความชั่ว แต่ความจริงถ้าเราตั้งจิตเพื่อเจริญกรรมบถ 10 เพื่อปฏิบัติกรรมบถ 10 หรือเจริญหิริโอตัปปะก็ตาม ก็เป็นกรรมฐาน ถ้าตั้งใจปฏิบัติในกรรมบถ 10 ก็เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน ถ้าหากตั้งใจจะปฏิบัติในหิริและโอตัปปะ เป็นธรรมานุสติ เกิดเป็นพรหม ต่อไปแดนสวรรค์ที่เรียกว่าดี แต่ความจริง แดนสวรรค์ก็ยังมีผู้หญิง มีผู้ชาย ยังมีความรัก ยังมีอารมณ์ ก็ชื่อว่ามีความสุข แต่ก็ยังมีความสุขสู้แดนพรหมไม่ได้ แดนพรหมเต็มไปด้วยความเงียบสงัด มีธรรมปิติเป็นเครื่องมีอยู่ มีความอิ่มใจ มีกำลังมาก ที่แดนพรหมเขาไม่มีเพศ คือไม่มีผู้หญิงและไม่มีผู้ชาย ผู้ชายก็ตาม ผู้หญิงก็ตาม ถ้าตายจากความเป็นคน ถ้าไปเกิดในแดนพรหม เพศหมดไป ขาดเพศ แล้วก็พรหมอยู่วิมานคนละองค์ ไม่อยู่กันสององค์ มีความสุขมาก ดินแดนทั้งสอง คือสวรรค์ก็ดี พรหมโลกก็ดี ไม่มีคำว่าแก่ ร่างกายไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีความหิว ไม่มีความกระหาย ไม่มีการป่วยไข้ ไม่สบาย ทุกอย่างเป็นสุข จะไปไหนก็ไม่ต้องใช้ยานพาหนะ ถ้าคิดว่าจะไปไหนก็ไปถึงได้ทันที ที่เราเรียกว่าเหาะ แต่ความจริงไม่ต้องเหาะ มันไปเร็วมาก ทั้งสองแดนนี้เป็นแดนที่มีความสุข ดีกว่ามนุษย์มาก แต่ทว่าดินแดนทั้งสองแดนนี้ยังไม่พ้นความตาย ที่เรียกว่าตายความจริงเขาไม่ตาย ไม่พ้นจากการเคลื่อน ก็หมายความว่าถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ไม่สามารถจะอยู่ที่นั่นได้ ต้องจุติมาเกิดเป็นคน มาเกิดเป็นสัตว์บ้าง บางรายก็ลงนรกไป เพราะกรรมเก่ามีอยู่ ทีนี้การที่จะเกิดเป็นพรหมได้ยังไง ท่านบอกว่าต้องมีญาณสมาบัติ คนที่ขณะจะตายเข้าฌานตายมาเกิดเป็นพรหม ถ้าถามว่าฌานเขาทำกันยังไง ถ้าทำกันตามแบบปฏิบัติที่ฝึกกันก็รู้สึกว่ายาก ถ้ารู้จักคำว่าฌานจริงๆ มันก็ของง่าย ถ้ามีความเข้าใจนี่มันไม่มีอะไรยาก ตัวเข้าใจนี้เป็นตัวปัญญา คำว่าฌานก็คืออารมณ์ชิน ถ้าญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งที่นี่ จะถามว่าถ้าผมหรือฉันอยากจะทำญาณบ้างจะได้ไหม ก็ขอตอบทันทีว่าได้ทุกคน ทำไมจึงได้ ก็มันเป็นของไม่ยาก คือคำว่าฌานนี้ถ้าเราจับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งไว้ โดยเฉพาะ ถ้าจิตรับอย่างนั้นไว้โดยเฉพาะ เต็มกำลังจิตไม่เคลื่อนไหวไปไหนสักนาทีสองนาที นั่นก็คือฌาน ทีนี้ถ้าจะเอาฌานตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมีอะไรบ้าง มี 40 อย่าง แต่วันนี้จะไม่พูดทั้ง 40 ข้อ 1 พุทธานุสติ นึกถึงพระพุทธเจ้า เคารพพระพุทธเจ้า เป็นฌานในพุทธาสติ 2. ธรรมานุสติ เคารพในพระธรรม อยากสวดมนต์เสมอๆ เป็นญาณในธรรมานุสติ 3. สังฆานุสติ มีความเคารพในพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งเป็นสรณะ ก็เป็นสังฆานุสติ 4. ศีลานุสติ มีใจต้องการและตั้งใจรักษาศีลด้วยความเคารพ นึกถึงศีลที่เรารักษามีกี่สิกขาบท อย่างศีล8รักษาไม่ได้มาก เอาศีล5คิดว่าศีลทั้ง5ข้อ เราจะไม่ยอมละเมิด อันนี้จิตเป็นฌานในศีลานุสติ คำว่าฌานก็คือมีอารมณ์ชิน วิธีทรงฌานอย่างง่ายๆ เอาให้มันง่ายที่สุดกว่านี้ ญาติโยมทรงฌานกันโดยไม่รู้สึกตัวมีเยอะ เอาฌานกันจริงๆที่ญาติโยมทำกัน มีใครใส่บาตรเป็นประจำวันมีไหม ใส่บาตรนอกบ้านหรือใส่บาตรในบ้านก็ได้ ใส่บาตรนอกบ้านก็หมายความว่าถ้าพระท่านมาเราใส่บาตรเป็นประจำ เราก็คิดไว้เสมอว่าวันพรุ่งนี้พระท่านจะมาเราใส่บาตรด้วยอะไรบ้าง หรือบางคนพระนอกบ้านไม่มีก็ใส่บาตรพระในบ้าน คือสตางค์ใส่กระป๋องใส่บาตรน่ะ ถึงเวลาเราใส่บาตร เราก็ว่าอะไรบ้าง ว่าคาถาเงินล้านหรือคาถาวิรัทโย เวลาที่เราว่าเราก็ว่าด้วยความตั้งใจจริงด้วยความเคารพ เวลาใส่ก็ใส่ด้วยความเคารพ การที่บรรดาท่านพุทธบริษัทใส่บาตรนอกบ้านหรือใส่บาตรในบ้านอย่างนี้มันเป็นฌานนะ คำว่าฌานอันดับแรกของกรรมฐานกองแรกที่ญาติโยมจะพึงได้ก็จากขานุสติ การนึกว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตร วันนี้ใส่ไปแล้ววันพรุ่งนี้จะมีข้าวกับแกงอะไรบ้าง ถ้าเราไม่แกงเอง เราก็จะซื้อแกงที่ไหนซื้อกับที่ไหนซื้อปลาทูย่างที่ไหน ตัวนึกตัวนี้นึกจนชิน ถ้าถึงวันเวลามันต้องนึกว่าจะต้องทำให้ได้ ถ้าวันไหนไม่ได้ทำวันนั้นไม่ค่อยสบายใจนัก นี่มันเป็นฌานในจาคานุสติ ไม่ยากเลยนะพอเข้าใจแล้วมันไม่ยาก ทีนี้ถ้าพวกที่ใส่บาตรในบ้านถ้าถึงเวลานี้เราต้องเอาตังใส่บาตรวิรัทโย ไม่ใช่วิรัทโยก็ได้ อะไรก็ได้ คิดว่าเวลานี้เอาสตังค์สลึงหนึ่งมากกว่าหรือต่ำกว่าก็ตามเราจะใส่ เวลาใส่เราก็ตั้งนะโมสามจบ ทุกวันเราต้องตั้งนะโมเราต้องบูชาพระ และการตั้งนะโมนี้นึกถึงใคร ตั้งนะโมนี้ถ้าแปลไปแล้วก็แปลว่า ข้าพเจ้าขอนมัสการสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น ก็คือตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพ การคิดว่าเวลานี้เราจะใส่บาตรนั้นเป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นฌานแล้ว และประการที่สอง ถ้าใส่บาตรเราต้องตั้งนะโม การตั้งนะโมนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เป็นฌานเห็นไหม ไม่ยากเลย หากินคล่องๆ ต่อไปถ้าว่านะโมบทเดียวไม่พอ เราก็ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เราว่าอย่างนี้ด้วยความเคารพจริงๆ แล้วคิดว่าถ้าถึงเวลานั้นเราต้องว่า ถ้าถึงเวลาที่เราจะใส่บาตร เราจะต้องว่าอย่างนี้ ตั้งใจไว้แล้ว อย่างนี้ก็เป็นฌาน 1. ตั้งใจบูชาพระเป็นประจำวัน ถึงเวลานี้เราต้องบูชาพระ ถ้าไม่บูชาพระจิตใจไม่สบาย อย่าลืมว่าอารมณ์ที่เรานึกถึงว่าบูชาพระนั้นเป็นอนุสติ เป็นฌานในอนุสติไหนบ้าง นึกว่าเราจะบูชาพระที่หน้าพระพุทธรูปที่บ้านของเรา ท่านนึกถึงพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ เวลาที่ท่านบูชาพระ ท่านสวดมนต์บทไหนก็ตาม ตั้งแต่พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ไปทั้งหมด จะเป็นบทไหนก็ตาม ท่านเคยสวดเป็นปกติ ท่านคิดว่าเราต้องสวดอย่างนี้ ถ้าไม่สวดมันไม่สบายใจ นั่นเป็นธรรมานุสติ และเวลาที่ท่านสวดบูชาพระ ท่านเห็นภาพพระสงฆ์อยู่ด้วย เป็นสังฆานุสติ นี่เป็นฌานจริงๆ คำว่าฌานก็คืออารมณ์ชิน เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน บางท่านชอบพระพุทธรูป บางท่านก็ชอบนึกถึงพระธรรมข้อใดข้อหนึ่งไม่ต้องทั้งหมด บางท่านก็ชอบนึกถึงพระสงฆ์ บางท่านก็เลี้ยงสัตว์ไว้ที่บ้าน การเลี้ยงสัตว์ท่านเลี้ยงนะ ไม่ได้จ้างมัน การให้อาหารสัตว์ที่บ้านเป็นทาน ไม่ใช่ว่าเราบังคับว่าเจ้าแมวนี่จะต้องจับหนูนะ ถ้าวันหนึ่งจับหนูไม่ได้ ไม่ช้าก็เนรเทศ อยู่ไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่เลี้ยง เป็นการจ้าง ทีนี้แมวก็ตาม สุนัขก็ตาม มันจะจับหนูหรือไม่จับหนู จะเห่าขโมยหรือไม่ก็ตาม ก็เป็นเรื่องของมัน เราเลี้ยงด้วยความเมตตา การเลี้ยงสัตว์เป็นทานบารมี ไม่ใช่ของเบา อันนี้กันนรกด่านแรก เลยสัตว์ที่บ้านนี่ ก็นึกว่าเราจะให้ทานกับสัตว์เวลาไหน เป็นจาคานุสติกรรมฐาน ถ้าบังเอิญท่านคิดอะไรไม่ออก ก่อนจะตายนึกถึงพระพุทธ ก็นึกไม่ได้ มันปวดมันเสียด จะนึกถึงพระธรรมก็นึกไม่ไหว จะนึกถึงพระสงฆ์ก็ไกลเกินไป ไปไปมามาภาพสุนัขมันเดินผ่านหน้า นึกถึงสุนัขขึ้นมาก็ได้ ว่าเราตายไปแล้ว เจ้าหมาตัวนี้มันจะกินที่ไหน ใครจะเลี้ยงมัน ใครจะสงเคราะห์มัน อย่างเราสงเคราะห์มัน ถ้าอารมณ์จิตคิดขึ้นมาอย่างนี้ เป็นอารมณ์กุศล ในฐานะที่เราเลี้ยงมันเป็นปกติ นึกถึงการให้มันเป็นฌานในเวลานั้นพอดี ถ้าท่านตายเวลานั้นเมื่อจิตออกจากร่างแล้ว บุญทุกส่วนที่ทำทั้งหมดมันจะรวมตัวกันทันที แล้วจะไปเป็นพรหมกรรมฐานบทนี้ไม่ต้องนั่งหลับตาก็ได้ ถ้าเราไปเป็นพรหมได้ เราก็อยู่สูงกว่าเทวดามาก แต่ว่ายังไงก็ตาม พรหมก็อยู่ได้ไม่นาน แต่ว่าพรหมนี้มีอายุเป็นกัปนะ ถึงยังไงก็ตาม เมื่อหมดบุญวาสนาบารมี ก็ต้องกลับมาจุติ มาเกิดใหม่ ก็มีทุกข์อีก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำว่า ความดีที่เราทำอันดับแรก ทำความดีสูงสุด ไม่ได้ว่าทำความดีเพื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ในดินแดนที่เขามีกรรมบถ10เป็นพื้นฐานจะมีแต่ความสุข ไม่เชื่อก็ไปเที่ยวดาวหลุมดำสิ มันอยู่ขอบจักรวาล ถ้าลงมาจากสวรรค์มันจะอยู่ริมจักรวาล ที่สุดในจักรวาลนี้ ดินแดนนั้นโลกนั้นจะใหญ่มาก โลกของเราเข้าไปอยู่ในอุ้งโลก ของมันสัก100เท่าพันเท่า ยังไม่เต็มเลย เพราะมันใหญ่มาก เขาเรียกมีดวงดาวที่หายเข้าไป ที่ฝรั่งมันเรียกว่ากินดาว ความจริงไม่ได้กิน มันไหลเข้าไปเอง มันลึกมาก มันมีความกว้างมาก พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ดาวบางดวงที่เข้าไปอย่างเร็วที่สุด 3 ปีจึงจะไหลออกมา ฝรั่งมันเลยหาว่ากินดาว มันลึกมาก ใหญ่มาก เป็นจักรวาลที่ใหญ่มาก ดินแดนที่มีความสุขมาก ศิวิไลมาก ถ้าความดีของเราสามารถทำได้สูงกว่านั้น ก็ทำให้ถึงสวรรค์ เป็นการพักความทุกข์ สวรรค์มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ ถ้ากำลังใจสูงกว่านั้น ก็ไปเป็นพรหม อย่าลืมว่าถ้าต้องการเกิดเป็นมนุษย์ ก็ปฏิบัติกรรมบถ10ให้ครบถ้วน เป็นศีลานุสติกรรมฐาน ถ้าต้องการเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า ก็ปฏิบัติในหิริและโอตตัปปะ เป็นธรรมานุสติกรรมฐาน ถ้าต้องการไปเกิดเป็นพรหม ก็ทำทานให้ปรากฏ ทำจิตให้ทรงฌานไว้ คำว่าจิตให้ทรงฌานก็หมายความว่า เราเคยบูชาพระเวลาไหน ตั้งใจไว้เลยว่าเวลานั้นจงอย่าพลาด มันจะคลาดกัน บาง9นาที 10นาที ก็ไม่เป็นไร ถึงเวลาหัวค่ำก่อนหลับ เราจะบูชาพระ หรือตอนเช้าก่อนไปทำงาน เอาเวลาเดียวก็ได้ เวลาไหนก็ตามใจชอบ ถ้าถึงเวลานั้นเราต้องทำ ทำด้วยความเคารพ อย่างนี้เป็นฌาน เขาถามว่าฌานในกองไหน ของกรรมฐานก็ตอบเขาได้เลยว่า ฌานในพุทธานุสติเป็นกองแรก เพราะเราต้องนึกถึงพระพุทธเจ้า ไปนิพพาน พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าพรหมดีแต่ว่าดีไม่นาน ให้ทุกคนต้องการไปนิพพาน ถ้าไปนิพพานไม่มีการกลับมา วิธีไปนิพพานง่ายๆทำยังไง เอาใจยอมรับกฎของธรรมดา พระอรหันต์นี้ไม่มีอะไรมาก คือต้องมีอารมณ์ไม่ฝืนกฎธรรมดา ให้นึกถึงไว้เสมอว่าตามความเป็นจริง ธรรมดาของชาวโลกทั้งหมดมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็แก่ลงไปในทุกวัน คนก็แก่ สัตว์ก็แก่ วัตถุก็เก่า ในที่สุดมันก็พัง สภาพของการเกิดของชาวโลกเป็นอย่างนี้ จะไปโลกไหนก็ตาม จะเป็นโลกนี้ โลกพระจันทร์ โลกพระศุกร์ มันก็เหมือนกันหมด วิธีที่จะไปนิพพานก็ต้องมีอารมณ์ ปล่อยร่างกาย คือไม่ปล่อยคนทั้งหมด ปล่อยคนทั้งหมด อันนี้มันยาก จริงๆแล้ว ปล่อยร่างกายที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริง ว่าร่างกายไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกาย ร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นเพียงแต่ธาตุสี่ คือธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลม และธาตุไฟ มันประกอบเข้ามาเป็นร่างกายเรา ตามภาษาหนังสือเขาเรียกว่าจิต แต่ตามภาษาของพระเรียกว่าอาทิสมานกาย มันเข้ามาสิงในร่างที่เป็นเนื้อแบบนี้ ถ้าถึงวาระที่ร่างกายมันพัง เราต้องไปจากร่างนี้ไปหาร่างใหม่ ฉะนั้นในเมื่อร่างนี้มันมีสภาพไม่ดีอย่างนี้ เราไม่ต้องการมันอีก ขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ในการเกิดต่อไปที่มีธาตุสี่หรือขันธ์ห้า แบบนี้จะไม่มีกับเรา หลังจากนั้นก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ยึดพุทธานุสติกรรมฐานไว้เป็นอารมณ์ คือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ภาวนาพุทโธก็ได้ สัมมาอรหังก็ได้ อิติสุขโตก็ได้ ภาวนาว่ายังไงไม่ว่า แต่ว่าอันดับแรกก่อนจะภาวนานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้า ก็คิดว่าพระพุทธเจ้าดีกว่าเรามาก ดีกว่ามนุษย์ ดีกว่าเทวดา ดีกว่าพรหม อย่างนิพพาน ในเมื่อพระพุทธเจ้ายังนิพพานจากขันธ์ห้า เราก็ต้องตายเหมือนกัน ถ้าเราตายจากชาตินี้ขอไปนิพพานจุดเดียว คิดไว้อย่างนี้ทุกวันนะ ก่อนจะหลับทบทวนว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา มันต้องตาย มันตาย เราไม่ตาย เราไม่ตาย เราอยู่ที่ไหน จะไปนิพพาน ตื่นมาใหม่ๆ ก็คิดว่าร่างกายนี้มันต้องตาย มันตายแล้วไปไหน เราจะไปนิพพาน แล้วจับภาพพระพุทธเจ้า ภาวนาว่าพุทโธก็ได้ อิติสุขโตก็ได้ สัมมาอรหังก็ได้ ตามใจชอบ จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่สำหรับสุขวิปัสสโกนะ